ต้องบอกว่าสายคอนเทนต์ค่ะ บางคนเป็น content creator เนี่ยก็จะมีคอนเทนต์สร้างสรรค์ใน TikTok ในช่องทางโซเชียลเยอะแยะเต็มไปหมดค่ะ แต่บังเอิญทัวร์ดันไปลงสาวดาว TikTok รายหนึ่งหรือว่า TikToker ท่านหนึ่งนะเหมือนว่าเขาไปทำคอนเทนต์ล้อเลียนกระแสบันไดเลื่อนคุณผู้ชมคะบันไดเลื่อนที่สนามบินดอนเมืองนะแถมไม่พอทำท่าทางไม่เหมาะสมด้วยค่ะต้องบอกว่าใน Twitter Let's Cool ค่ะเขามีการออกมาโพสต์คลิปที่มีคนเนี่ยส่งไปร้องเรียนเป็นคลิปดาว TikTok คนหนึ่งนะคะทำคลิปล้อกระแสข่าวอุบัติเหตุทางเลื่อนที่ทางเลื่อนเนี่ยดูดผู้โดยสารจนต้องเสียขาไปข้างนึงนะคะผู้ร้องเรียนเนี่ยเขาบอกว่าขออนุญาตนะคะแต่อยากจะฝากดูแอคดาว TikTok ท่านนี้หน่อยว่า คือมันเอาเรื่องซีเรียสแบบนี้มาทำเป็นเรื่อง make fun แบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าพอมีคนเข้าไปเตือนปุ๊บไม่สนจ้าปล่อยเบอร์แถมไม่พอเลือกที่จะทำยังไงรู้ไหมคะลบคอมเมนต์แล้วก็บล็อกเลยใครเมนต์ไม่ถูกใจบล็อกเลยสาวคนนี้ค่ะต้องบอกว่ามีผู้ติดตามใน TikTok เนี่ยมากกว่า 6.8 ล้านคนนะคะเธอก็มักจะทำคอนเทนต์ต่างๆนานาแต่บังเอิญค่ะคอนเทนต์ล่าสุดเนี่ยเกี่ยวกับบันไดเลื่อนที่เพิ่งมีข่าวไปหมาดๆนะคะโดยระบุในวิดีโอเนี่ยบอกว่าหลังจากดูข่าวบันไดเลื่อนก็เหมือนว่าเป็นอาการหลังจากที่ดูข่าวบันไดเลื่อนนะคะเธอก็ออกมาแสดงเป็นคอนเทนต์ค่ะซึ่งในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมี การใช้เพลงแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆนะคะเพื่อให้ดูเป็นเรื่องขำขันแสดงท่าทางขณะขึ้นลงบันไดแล้วก็มีอาการเหมือนบาดระแวงอะไรประมาณนี้นะคะลุกลี้ลุกลนเดินด้วยปลายเท้าเหมือนให้ระวังอะไรทำนองเนี้ยแถมไม่พอมีบางช่วงบางตอนพนมมือเหมือนสวดมนต์ตอนเดินผ่านด้วย ยืนแบบว่ายืนบนบันไดขั้นสุดท้ายของบันไดเลื่อนพยายามที่จะยื่นมือยื่นเท้าออกไปแตะปลายบันไดแตะพื้นบันไดหลายคนบอกเลยว่าที่ดูคลิปนี้เขามองว่าการทำคอนเทนต์แบบนี้มันไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่รู้กาลเทศะเลยค่ะรวมถึงทำไมรู้ไหมคะไม่เคารพความรู้สึกของผู้บาดเจ็บและครอบครัวเขาเลยเหมือนความสูญเสียของคนอื่นนะเอามาล้อเล่นซะอย่างนั้นน่ะแล้วถ้าเป็นครอบครัวตัวเองล่ะถ้าครอบครัวตัวเองเจอแบบนี้แล้วเจอคลิปลักษณะนี้จะต้องรู้สึกยังไงเข้าใจว่าควรที่จะเพิ่มความระมัดระวังนะแต่มันก็ไม่ใช่อยู่ดีอ่ะคือบางทีทางเลื่อนอ่ะมันก็แสดงสาธิตตามปกติได้แต่ไม่ควรทำคลิปออกมาในลักษณะแบบนี้ทำไมถึงเลือกจะทำแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะเขาก็ไม่โอเคก็เลยร้องเรียนไปที่เพจ Let's Cool ค่ะทีนี้นะคะบางส่วนเนี่ยเขาก็มองว่าจริงๆแล้วท่าทางของหญิงสาวคนดังกล่าวเอาจริงๆแล้วอ่ะดูแล้วมันเหมือนว่ามัน จะสอนเหรอมันก็ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันจะเกิดอันตรายมากกว่าด้วยซ้ำเพราะแบบเดี๋ยวเหยียบปลายเท้าเดี๋ยวอะไรอย่างนี้การเดินขึ้นเดินลงปกติเนี่ยยังธรรมดานะถ้าสอนนะแต่อันนี้คือการเดินขึ้นเดินลงจากในคลิปเนี่ยมันอันตรายกว่าปกติอีกนะนอกจากนี้ค่ะยังมีคนเข้าไปคอมเมนต์เตือนสาวคนดังกล่าวด้วยเหมือนกันบอกว่าเฮ้ยอย่าทำแบบนี้เลยนางทำไมรู้ไหมคะลบคอมเมนต์แล้วก็ไล่บล็อกเลยใครเมนต์ไม่ถูกใจไม่ถูกตาสะดุดหูสะดุดตาบล็อกแล้วก็ลบค่ะคุณผู้ชมคะเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างสามารถเข้ามาพูดคุยแล้วก็แสดงความคิดเห็นกันได้ค่ะ